นะคะ
เรากำลังจะมากินกล้วยหอมที่อยู่บนต้น
โอเค ไปเดินไปเลย ทีมงานทีมงานตัวใหญ่มากเลย <laughs> นั่งรอ เอาเดินไปเลยลูก ไปนู่นไง ต้นกล้วยหอมเราอยู่ไหน <laughs> กล้วยหอมเราอยู่ตรงนู้นไปสิ
เล่นกับผม
ไม่ไม่เอาไปสิ เข้าไปดูไป
โอ้ ย
เอาไปเร็วเร็วเร็ว
ตบเลย
ไม่ต้องเล่นกับขบขบเอามันไว้นั่นเลยขบ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตัว
ไหนไหนกล้วยเอาไหนกล้วย ดู อันไหน ไหนสุกหรือยัง
อันนี้สุดอยู่
อ่าโอเค สุกแล้วไหนลูกเหลืองๆโอเค
อันนี้ก็สุดแล้ว
เดี๋ยวน้ำฝนจะตัดตัดใบออกก่อนเนาะ มาเข้ามาดู นี่เห็นไหมชัดไหม
มาก
นี่โอเค เราพามาดูกล้วยหอมเตี้ย ต้นเตี้ยแค่ไหนเอามาวัดดูเด็กๆมาวัดดู นี่ นี่เตี้ยของแท้นะ แล้วที่มีคำถามที่ว่าสุกเขียวหรือสุกเหลืองอันนี้เราให้คำตอบไม่ได้ระวังยางกล้วยด้วยลูกนี่เราพามาดู สองลูกนี้คือสุกสุกอยู่บนต้นเลย เพิ่งแกะผ้าออกเหมือนอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่ ก็ให้พิจารณากันเอาเอง <laughs> ว่ามันเหลืองมันก็เหลืองได้แค่นี้แหละเนาะถ้ามันเหลืองก็เหลืองได้เท่านี้ใช่ไหมอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาให้เด็กๆชิมรสชาติกันเลยดีกว่า เด็กมาชิมกันเลยว่ากล้วยเราจะเปรี้ยวไหม <laughs> ไม่ใช่อ้าว
อ่ะ
อ้าวชิมเลยเอาคนละลูกอ่ะ ใครเหลือได้ผลกินอ้าว
อันนี้ไม่ต้องหักเลยมันหล่น
เออฉีกมาใกล้ๆกล้องให้ฉีกกล้องมาให้ให้ดูเอาหนุนยื่นมาให้กล้องดูหน่อย
อ้อย
อ่ะ มือกัดเลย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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกัด
เออกัดเลย
อ่า
ใกล้ๆใกล้ๆเออไม่เป็นไรลูกกัดได้ฝั่งนี้กัดฝั่งนี้มันสุกเวลามันสุกติดต้นมันจะ
กัดเลย
อืม
ช้ำๆอย่างนั้นเลยลูก
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก
อร่อย
เป็นไง
อุ้ยอุ้ยหนังเป็นมันเป็นอันนั้นเอาออกก่อนนั่นในในของหนู
เออมันมันเป็นมัน
ได้ได้ได้
มันสุกแห้ง
เป็นอันนี้มันมันฉ่ำมันฉ่ำเกิน
หวานไหมลูก รสชาติเป็นยังไง ขอขอขอสัมภาษณ์หน่อย
อ้าวนี่
หวานค่ะ
อ่า โอเค
มันก็เหมือน
สมหอม
หอมไหม
แบ่งคนนั้น คนคนนั้นน่ะแบ่งหน่อยสิ
โอ้โหโอ้โหมาดูสิ
<laughs> โอ้โห ไม่คิดจะปอกเลย
เอาบอกบอกแฟนเพจเราหน่อยสิเป็นยังไงกล้วยหอมคุ้มขวัญอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ่านี่หน่อละสามร้อยห้าสิบบาทขายของก่อนแป๊บนึง <laughs> แล้วจะได้แบบนี้เก็บกินง่ายผลใหญ่ใหญ่ไหมไหนคุ้มขวัญเอาเอาไปดูใกล้ๆเอายื่นยื่นให้กล้องดู
ใหญ่มาก
เอารอยฟันคุ้มขวัญให้ดูหน่อย นี่ลูกใหญ่ไหมเออนี่ให้คุ้มขวัญถืออ่ะยื่นลงไปให้ดู
อุ้ย
เอาเปลือกออกหน่อยลูก
เออเออกินมันทั้งเปลือกนี่แหละลูก <laughs> โอเค อ่ะเรา จบคลิปกล้วยพามาดูกล้วยหอมเตี้ยสุกบนต้นกันเท่านี้ก่อนถ้าใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ เขาบอกฟันกระดกตัวนี้ เออ นี่เอา
มาแบก
พุ่งมาหาเลยอีเนี่ย
เอา โอ้มีแต่ย่างกล้วย นี่ ลูกเต่งๆตึงๆ
โอ้ ใหญ่จริง
ไปเอาไปขายจ้องไม่หลายแล้วเอาแค่นี้ละ นี่